ก็คือ5ปีที่แล้วเป็นปีที่โอ้โหแบบเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้โหเป็นปีที่หลายอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตผมที่ผมไม่ได้วางแผนหรือว่าไม่ได้ตั้งหลักมาก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกที่ผมเรียนรู้จริงๆเลยคือว่าหลายอย่างแม้ว่าเราจะพยายามควบคุมชีวิตเรายังไงแม้ว่าเราจะพยายามจัดระบบระเบียบของเราชีวิตเรายังไงแม้ว่าเราจะพยายามบริหารชีวิตเรายังไงมันมีหลายอย่างที่เดือนบอกเราควบคุมไม่ได้ก็คือปีนั้น อยู่ดีๆอาการในร่างกายผมมันมีอาการบางอย่าง
อืม
ที่มันเกิดขึ้นมาเป็นระยะหนึ่งหลายเดือนเราก็นึกว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปก็คือมีอาการที่เข้าห้องน้ำเนี่ยมันถ่ายยากมากเราก็นึกว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ในฐานะที่ผมเองเรียกว่าอะไรอ่ะรู้จักเป็นคริสเตียนนะครับผมเป็นคริสเตียนแล้วก็มาเป็นคริสเตียนรู้จักกับเรียกว่าอะไรมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าของผมมาตั้งหลายปีอย่างเงี้ยในมีวันหนึ่งผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าพูดอะไรกับผมตรงนั้นบอกว่าให้ไปตรวจให้ไปส่องกล้องคือพอตรงนั้นปุ๊บผมก็บอกกับภรรยาว่าเฮ้ยเธอช่วยไปนัดหมอหน่อยแต่นัดให้หลังจากที่ฉันไปธุระที่ต่างประเทศก่อนแล้วค่อยกลับมาพอกลับมาปุ๊บโอเคก็ไปส่องกล้อง
อืม อืม
แล้วจำได้ภรรยาเขาบอกนะภรรยาบอกว่าพอส่องกล้องเสร็จภรรยาผมเขาก็ดูแลสุขภาพของเขาดีมากทุกเขาจะมีการส่องกล้องเขาก็บอกผมพอส่องกล้องเสร็จเขาจะพาเราไปกินโอวัลตินนะครับ <laughs> ผมก็โอเคส่องกล้องลุย นะลุยพอส่องกล้องเสร็จตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องของ โรงพยาบาล เอ๊ะเราก็ตื่นแล้วยังอยู่บนเตียงเอ๊ะเห็นนางพยาบาลยังอยู่ตรงนั้น แล้วเอ๊ะเราก็งงเอ๊ะทำไมยังไม่ให้เราไปกินโอวัลตินวะ <laughs> ก็เลยถามพยาบาลต่อว่า มีอะไรต่อเลยครับเขาบอกอ๋อเดี๋ยวไป CT scan โอ้พอเขาพูดคำนี้ปุ๊บ เอ้ยยา หัวใจมัน <laughs> ตอนนั้นน่ะถ้ามองกลับไปตอนนั้นเราไม่รู้อะไรแต่ตอนนั้นเราก็ตกใจแต่จริงๆก็คือความกลัวขึ้นมาอย่างแรงเสร็จแล้วผมก็เลยบอกเอางี้ขอให้ภรรยาเข้ามาหน่อยได้ไหมเขาบอกได้ได้เดี๋ยวเขาก็เลยเรียกภรรยาผมเข้ามาพอภรรยาผมเดินเข้ามาผมก็จับมือเขาผมอยู่บนเตียงนะเขาก็ยืนอยู่ข้างๆผมก็จับมือเขาแล้วผมก็มองหน้าเขา
อืม อืม
หมอเจอใช่ไหม
<chuckles>
เขาก็ ภรรยาผมน้ำตาคลอทันทีเลยนะเขา <laughs> โหในวินาทีนั้นขอโทษที ถ้าเปรียบเทียบเดินหกล้มเนี่ยมันไม่ใช่หกล้มอย่างเดียวเลยมันตกหลุมเลยอะ
อืม
<laughs> เดินเลยอยู่ตกท่อเลยบุ๊บลงไปเลยอะ ความกลัวความอะไรต่างๆขึ้นมาทันทีความเศร้าความกลัวมันขึ้นมาในวินาทีนั้นคือแต่วินาทีนั้นคือความกลัวความเศร้าที่เกิดขึ้นคืออะไรเปล่าก็คือความรู้สึกว่า
อืม
ก็คือมะเร็งแต่ไม่มีคำนั้นเข้ามาแต่เรารู้ว่ามันคือมะเร็งแล้วเราก็ แต่วินาทีนั้นสิ่งที่เข้ามาในความรู้สึกก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้ผมเปรียบเทียบมันกับไม่ใช่เดินหกล้มมันเดินแล้วตกหลุมวุบลงไปเลย ก็คือด้วยความรู้สึกนั้นก็คือว่าจะไม่เจอหน้าลูกแล้วจะไม่เจอหน้าภรรยาโอ้โหมันความรู้สึกมันเข้ามาอย่างแรงมากเลย นั่งอยู่ห้องนั่งเล่นที่บ้านเก่า อยู่ดีๆ ร้องไห้ออกมา ร้องไห้ออกมาอย่างเยอะมาก ภรรยาตกใจมาปลอบใหญ่เลย สิ่งที่ร้องไห้คือแบบว่ามันรู้สึกตัวเองเป็นภาระอย่างมากเป็นมะเร็งแล้ว
อืม
ยังมาเป็นในเรื่องนี้อีก แล้วมาเสียตังค์อีกยังมาโอ้โหเป็นโรคนี้เป็นโรคนู้นรู้สึกตัวเป็นภาระอย่างมากนี่คืออีกความรู้สึกหนึ่งที่ตอนนั้นผมต้องผ่านคือเรารู้สึกตัวเป็นภาระเพราะว่าเราพึ่งเราต้องพึ่งคนอื่นอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราต้องมาเสียตังค์เราต้องมาเสียนี่ไปผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลไปคีโมโหแล้วบวกกับคุณพ่อก็เป็นมะเร็งอีกโอ้โหว่าช่วงเวลานั้นนะมีอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ
อืม อืม
ความดันโลหิตสูงขึ้นมา
<chuckles> อืม
แล้วเราก็ไม่รู้เป็นอะไร แต่ที่คือตื่นขึ้นมาปุ๊บวัดเลยอ้าวสูงแค่ตื่นมาปุ๊บวัดเลยสูง คือบางทีภรรยาก็บอกเฮ้ยเธอกลับไปนอนใหม่ <laughs> เผื่อที่จะดีขึ้นเอากลับไปนอนใหม่
<chuckles> เผื่อจะลง
เผื่อจะลงเอากลับไปนอนใหม่อ่ะขึ้นมาตรวจอีกก็ยังสูง แต่เสร็จแล้วค่อยเรียนรู้อันหนึ่งค่อยเรียนรู้อันหนึ่งอันนี้แบบโอ้โหแบบอันนี้แบบพิสูจน์ได้เลยคือ
ค่ะ
หลังจากพ่อผมเสียจัดงานศพของคุณพ่อเสร็จ ความดันผมลดลงเลยเหมือนปกติ
อืมมันเกี่ยวกันยังไงคะพี่
ไม่ มันเครียดความเครียดกับความดันนี่หรือความเครียดเป็นเรื่องจิตใจแต่มันเกี่ยวข้องกับทางร่างกายเราอย่างมากเลยแต่ไงก็ตามตอนนั้นปีนั้นก็เลยโอ้โหตัวเองเจอสิ่งเหล่านี้เจอความกลัวต้องเผชิญกับ
อ๋อ
ความตายอยู่ดีเราต้องมาคำว่าเผชิญเราต้องมาคิดว่าเราจะตายไงวะ
อืม
<laughs> กูจะตายไงมันตายดีที่สุดวะเพราะว่ามะเร็งอ่ะคุณเข้าใจป่ะแล้วหลังจากนั้นพอผมดูหนังนะหลังจากผ่านช่วงปีนั้นเป็นดูหนังนะหนังทุกเรื่องถ้ามันมีมะเร็งแปลว่าอะไรป่ะคุณ ตาย
ตาย
<laughs> โอ้แต่ช่วงนั้นปีนั้นก็เลยต้องเผชิญกับความตายแล้วเราก็เรียนรู้หลายๆอย่างเรื่องสิ่งหนึ่งที่ผ่านไปได้ก็คือสำหรับผมนะสิ่งหนึ่งที่ผ่านไปนอกจากว่า
ค่ะ
เรื่องที่ผม มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในอดีตมันช่วยให้ผมเผชิญสิ่งนี้ได้
อืมค่ะ
นะครับว่ารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับผม นะอันที่สองที่ช่วยมากๆคือความสัมพันธ์ของคนใกล้ตัว
ค่ะ
ความสัมพันธ์ของคนใกล้ตัวลูก ภรรยา คนใกล้ชิดเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยที่อยู่ในชุมชนที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ผมเรียกว่าโบสถ์ก็คืออันเนี้ยช่วยเยอะ
อืม
มากๆเลย